สวัสดีครับผมแอดมินแจ็คนะครับเดี๋ยววันนี้ แอดมินมาสอนยิงท่าหนึ่งร้อยแปดสิบยางยางอ่ายิงท่าหลังหูท่าหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ดึงประมาณนี้นะครับ เห็นทางปากีสถานผมติดตามคนหนึ่งอยู่เขายิงแม่นดี นะครับถ้าทางเวียดนามที่ผมสังเกตดูเขาจะยิงระยะนี้ นะครับเห็นอีกฝั่งหนึ่งยิงประมาณนี้เลย เลยมาลองยิงดูเออ ฝึกมาได้อาทิตย์กว่าแล้วรู้สึกว่ายิงเร็วดีแม่นดีนะครับชอบชอบเหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยวหลักการการเล็งวิธีการเล็งนะครับ ง่ายๆผมพูดไว้หลายรอบแล้วนะครับ ก็คือถ้าเป็นหัวเจ็ดสิบห้าเนี่ย จำง่ายๆเลยหัวเจ็ดสิบห้า ตำแหน่งเล็งมันจะอยู่ตรงกลาง กลางหัวง่ามกลางกลางที่หนีบตรงนี้นะครับตรงกลางเลยถ้าเป็นถ้ามันมากกว่าเจ็ดสิบห้าขึ้นมา เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบเนี่ยมันจะขยับเข้าด้านในยิ่งกว้างยิ่งเข้าด้านในนะครับแต่ทีนี้ถ้าต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าลงไปเช่นเจ็ดสิบ หก เจ็ดสิบ หกสิบแปด หกสิบห้า ง่ามหัวแคบมันจะออกด้านนอก ง่ามหัวกว้างมันจะเข้าด้านในนะครับอ่าตัวนี้หัวเจ็ดสิบห้ามันจะอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวลอง เทสระยะกระสุนให้ดูนะครับผม โอเค แต่ยิงมุมบนจะ ยิงมุมบนจะยิงง่ายกว่านะครับผม แต่ยิงมุมบนจะยิงง่ายกว่านะครับผมรู้สึกว่าผมฝึกยิงมุมบนแล้วยิงสนุกนะครับเดี๋ยวมาลองระดับสายตาให้ดูเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนยางนิดนึง ยางจะขาดละเดี๋ยวบอกวิธีการจับรังกระสุนนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมนะครับแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็ผมจะเอาข้อนิ้วแรก ตรงนี้นะครับจับ นะครับถ้าเรายิงท่าแก้มนะครับไม่ต่างกันนะครับแบบนี้เลย อ่าแต่ถ้าหลังหูก็อย่างนี้ นะครับอ่าโอเคครับผม เดี๋ยวแอดมินลองยิงประมาณสัก ยี่สิบห้าเมตรให้ดูนะครับผมโอเค เดี๋ยวลองยิงดูนะครับ กระสุนแบบ
แอดมินนะครับไม่ได้ดึงยางเลยหลังหูมาเยอะนะครับวันนี้รู้สึกปวดข้อศอกนิดนึงพอดีมีอาการปวดบวมจากโรคเกาต์นะครับขึ้นข้อศอก ครับก็เลยไม่ได้ดึงเลยหลังหูมากนะครับแต่ก็ถือว่าท่านี้เป็นท่าที่ยิงดีนะครับผมจะให้ดีนะผมว่าจะชอบแรงๆยิงไกลๆผมผมบอกเลยว่า
เข้านะครับ
ดึงเลยหลังหูมาหน่อยเนี่ยสุดมากเหมือนกันนะครับท่านี้
เฉียดนะครับ โดนนะครับ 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 สูงไปนะครับ โดนนะครับ สูงไปนิดนึง โดนนะครับ สูงไป โดนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปยิงมุมสูงให้ดูด้วยนะครับ โดน สวัสดีครับผมแอดมินแซกนะครับผมเดี๋ยวลองยิงท่าร้อยแปดสิบมุมสูงดูนะครับท่าหลังหูนะครับ ผมรู้สึกว่ายิงง่าย ยิงเร็วดี เหมือนเดิมนะผม ผมจะใช้ข้อนิ้วข้อแรกจับรังกระสุนแบบนี้ถ้าเป็นท่าแก้มก็ แบบนี้แต่ถ้าหลังหู จะกำนิ้วมือเข้า มันมันเร็วดีนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมทำลูกศรชี้ให้ตอนยิงนะครับ โดนนะครับ โดนนะครับ โดนนะครับฟังเสียงเอานะครับ โดนนะครับ โดนนะครับ โอเคลูกกระสุน ยิงง่ายดีนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรยิงเร็วด้วยนะครับ ไม่ต้องเล็งนาน โดนนะครับ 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 เฉียดนะครับ โดนนะครับ เฉียดนะครับ เราจะโชว์ยิงนกซะหน่อย ไปแล้ว โดนนะครับ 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 ข้อดีของยางสั้นอย่างนี้ครับยิงเร็วดีนะครับต้องเล็งนาน เฉียด โอเค ฝึกบ่อยๆนะครับผมยิงไม่ยากนะครับแอดมินฝึกทุกวันนะครับที่ทำยิงให้ดูหลายๆท่าเนี่ย ผมไม่ได้เก่งนะครับแต่ผมฝึกทุกวันฝึกทุกท่านะครับ ฝึกหลายๆท่าจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับผมทุกท่ายิงดีหมด ขึ้นอยู่กับเรานำไปใช้กับท่าที่เราชอบนะครับ โอเคครับผม